สวัสดีครับผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนาจตุจักรวันนี้มา แมคโดนัลล์ พระราม 4อันนี้กลเพชรนานะครับ3ผืนดูดีนะครับ1ผืน2ผืน3ผืน เราเพชรนามาผูกกันก่อนนะครับดูนะครับผูกไปละ ครับ ผูกแบบให้แน่นๆเลยนะครับ โอเคครับ โอเค ใส่ในมือ อันนี้ก็มาผูกเหมือนกัน นะครับเอามาผูก ใจเย็นนะครับ การเล่นมายากลนะครับ เขาจะมีกรรมวิธีหลายอย่าง นะครับโอเค ผืนหนึ่ง สรุปแล้วชนะมีทั้งหมด3ผืนครับ สิ่งที่มันจะมหัศจรรย์ก็คือ พนักงาน3ผืนนี้เรามารวมกัน1 2และ3 1 2และ3ดูดีนะครับ1 2และ3เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อคือยังไงดูดีนะครับ1 2และ3จับพลึบเวียงพลึบ ดูดีครับใจเย็นช้าๆมองอย่างช้าๆเลยนะครับ มองอย่างช้าๆนี่มองอย่างช้าๆ สนใจวิชานี้อยากได้วิชานี้ติดต่ออาจารย์ศักดิ์ครับมาที่ไลน์นะครับ 0851262672 จากผมอาจารย์ศักดิ์แห่งตลาดนัด จตุจักรว้าว